Vlog พี พี หนึ่งสองห้า ในวันอังคารกับคิวของ First วันนี้ก็จะมาแนะนำวิดีโอตัวหนึ่ง ซึ่งฉายออกไปทางทีวีเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้เอง แล้วก็มีคนเอามาอัพลง YouTube แล้วก็เป็นกระแสดังมากวิดีโอนี้ชื่อว่า Too Many Cooks แต่ว่ามันไม่ใช่วิดีโอกระตกธรรมดาเป็น parody ที่ชอบมากแนวที่เรียกว่า My Fuck คือเป็นเรื่องที่มันดูไม่มีอะไรแต่ว่าพอดูไปไปมาๆแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันตรงนั้นมันแปลกทำไมมันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็เริ่มไม่เข้าใจเรื่องราวก็เป็นเรื่องมั่วๆ random สุ่มมาโยนมาแบบตีใส่ไข่มั่วๆกัน จะบอกว่าที่ชอบตัวนี้เพราะว่าหนึ่งคือมันเป็นเป็นวิดีโอแบบ parody parody เนี่ยเป็นแนวที่ชอบมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเพราะว่าก็คงจะติดมาจากรายการสาระแนแหละ มันก็มีคนทำ เอ็ม วี อันนึงมาแล้วสาระแนก็ไปล้อไปเปลี่ยนเนื้อเพลงไปเปลี่ยนรูป เอ็ม วี อันนี้ก็เหมือนกัน แต่เป็นการล้อเรื่องพวกซิทคอมซิทคอมก็คือย่อมาจากอะไร something comedy สักอย่างไม่แน่ใจก็เป็นรายการตลกเลย แต่ว่าในวิดีโอก็จะเห็นว่าเป็นธีมเก่าๆเป็นสีเก่าๆเหมือนกับไปถ่ายในยุค seventies eighties เอาเหอะสรุปว่าเป็นยุคเก่าๆอันนึง แล้วก็ทำเหมือนเป็นตัวแนะนำตัวทั่วไปอ่ะก็เปิดตัวมาก็มีคนเดินไปเดินมายิ้มแล้วก็มีชื่อขึ้นยิ้มแล้วมีชื่อขึ้น แต่ว่าพอดูไปนานๆเราจะเริ่มรู้สึกว่าทำไมมันมันนานกว่าที่จะเป็นตัววิดีโอเปิดซิทคอม แล้วก็มันก็นานเรื่อยๆนานๆขึ้นแล้วก็อยู่ๆก็จะมีตัวฆาตกรโรคจิตโผล่มา จริงๆจะว่าอยู่โผล่มาก็ไม่เชิงเพราะว่าถ้าเกิดลองไปกลับไปดูตั้งแต่แรกดีๆเราก็จะเห็นว่า เขาจงใจเอาไอ้ฆาตกรโรคจิตคนเนี้ยไปอยู่ฉากหลังเยอะแยะมากมายจะต้องไปลองนั่งสังเกตดู ถ้าจำไม่ผิดจะมีคนรวบรวมตัวไอ้ผู้ชายคนเนี้ยไว้แล้วว่ามันโผล่ไหนบ้างก็ลองไปคลิก ถ้าเกิดมีลิงก์จะไปใส่ด้านล่างดู นะก็เหมือนกับเป็นซิทคอมธรรมดามีครอบครัวหนึ่งแล้วก็อยู่ๆก็มีอีกครอบครัวหนึ่งโผล่มาในบ้านเดียวกันถ้าเกิดสังเกตดีแบบเหมือนกับคุณย่าอ่านหนังสือคนหนึ่งแล้วก็หมุนรอบนึงมีคุณย่าอ่านหนังสือคนหนึ่งหรือว่าเป็นตอนที่นั่งโต๊ะอาหารจะเป็นกล้องแพนวนไปเรื่อยๆเหมือนกับช่วยเห็นคนนู้นคนนี้ตักเข้าไปตักเข้ามาแต่ว่าถ้าเกิดนั่งสังเกตดูจะเห็นว่ามันวนไปประมาณสามรอบ แล้วคนก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ก็จะมีคนธรรมดาจะมีเริ่มมีคนดำในครอบครัวคนดำอีกครอบครัวหนึ่งในผมจากไหนไม่รู้ก็มี นักเล่นการก็มีตำรวจผู้หญิง แล้วอยู่ๆก็ เป็นฉากตำรวจไล่จับผู้ร้าย แล้วก็อยู่จะมีการ์ตูน อยู่ก็กลายเป็นไซไฟ คือเป็น parody ที่ยำมั่วมาก มากๆมากๆ ก็ตอนหลังๆก็จะเริ่มเข้าฉาก เช่นคนก็เริ่มสลับกับตัวอักษรแทนที่จะมีคนยืนแล้วก็มีชื่อขึ้นกันว่าชื่อกลายเป็นคนแล้วก็คนก็ไปอยู่ตรงชื่อแทนเป็นต้น สุดท้ายตอนจบของวิดีโอก็เป็นตอนเริ่มของ comedy ซึ่งเริ่มไปประมาณ สามวิ พันภาคทั้งที่ว่าตัว comedy มันยาวแต่ว่านี่คือวิดีโอเปิด intro ประมาณสิบ นาทีสิบเอ็ดนาทีหาคำอธิบายไม่ถูกว่าชอบไงแต่ว่าก็นั่นแหละครับมัน my ฟักมันเล่นกับความคาดหวังคนดูว่าถ้าเกิดเรื่องเป็นอย่างนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้มันก็มีครอบครัวมีนู้นครอบครัวนี้แต่ว่า มีรายละเอียดใส่แทรกเข้ามาตลอดเวลาทำให้คนรู้สึกแบบตกใจว่าเฮ้ย มันมาจากไหนมาจากไหนเฮ้ยทำไมเป็นไซไฟแล้วทำไมมันขึ้นยานอวกาศแล้วเป็นต้นพอดูเนี้ยก็ทำทำให้นึกถึงพวกของสารแนเลย ก็อยากทำวิดีโอแบบ parody อยู่แต่ว่าด้วยตัวคนเดียวมันไม่มีตัวละคร ก็คงทำลำบากหน่อย แต่ว่าถ้าเกิดมีโอกาสทำหลายๆคนก็อยากทำแบบ แนวนี้จริงๆ หวังว่าจะชอบใจกันบ้างกับวิดีโอแนวนี้ Too Many Cooks ชอบจริงๆอ่ะ แล้วก็พบกับ vlog พี่สองห้ากันใหม่ในวันพฤหัสกับจ็อบวันเสาร์กับเกม และวันอาทิตย์กับเม่นนะครับ